ขอบใจมากเลยนะพัดที่วันนี้อุตส่าห์เช่ารถมาช่วยเราอะ ทำให้รู้สึกมีศักดิ์ศรีมากเลย
จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นประธาน
แบบนี้แหละน้ำเสียงแบบนี้ใช่เลยนายแสดงเก่งมาก
เออว่าแต่แล้วทำไมคุณถึงโดนไล่ออกมาแบบนี้อะ
เพราะว่าเราไม่ใช่ลูกรักกะดิ คนที่เราคิดว่าเป็นแม่ สุดท้ายก็ไม่ใช่แม่แท้ๆแฟนก็ถูกน้องสาวแย่งไปอีก พอกลับถึงบ้าน ก็โดนแม่ไล่ออกจากบ้าน
แย่จังเลยเนาะ แล้วต่อไปจะเอายังไงต่ออะ
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แล้วทำไมคุณถึงยอมแต่งงานกับผมอะ ทั้งๆที่ผมก็จนนะ
ฉันก็เคยจน ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะยังไม่ได้รวยมาก แต่ฉันก็เชื่อนะ ว่าสักวันมันก็จะดีขึ้น
ต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ เราเป็นสามีภรรยากันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน คุณไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
พัด ทำไมตื่นเช้าจังเลยอ่ะ
พอดีผมจะไปทำอาหารเช้าให้คุณน่ะ คุณนอนต่อเถอะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาเรียกนะ
ขอบคุณนะ นานแล้วนะ ที่ไม่ได้รับความอบอุ่นแบบนี้ รู้สึกดีจัง
เอ้าท่านประธาน สวัสดีครับ
เฮ้ย ยิ้มอะไร ถอดชุดมาสิ
ครับได้ครับ
หมดหน้าที่แล้ว ไปเลย
ไปเลยครับ
เออกลับได้แล้ว นั่งก่อนสิ
น่ากินมากเลยอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคุณทำอาหารเก่งขนาดนี้
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ลองชิมดูสิ
ฮัลโหลค่ะ คะ อะไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะค่ะค่ะ
คุณ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก ขอบคุณมากนะสำหรับอาหารเช้า
โหล เฟิร์สออกไปแล้วอ่ะยังไงตามสืบให้ฉันหน่อยนะ
นนท์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีคนหาว่าแกเอาข้อมูลบริษัทไปเผยแพร่ดิ
เผยแพร่อะไรฉันไม่ทำอะไรเลยนะ
เฟิร์สแต่ข้อมูลนั่นน่ะแกสามารถเข้าได้แค่คนเดียวนะ
ข้อมูลก็อยู่ในคอมฉันตลอด ฉันว่าต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในคอมของเธอ แล้วเธอก็รู้รหัสคนเดียวด้วย แล้วแบบนี้คู่แข่งได้ข้อมูลไปยังไงล่ะ
ฉันทำงานที่นี่มา3 ปีฉันไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย เราสองคนเพิ่งเลิกกันก็จริงแต่คุณจะมาโยนความผิดฉันทั้งหมดแบบนี้ไม่ได้นะขนุน
แต่ฉันมีหลักฐานนะ เธอจะพูดอะไรไหมล่ะ
ฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันไม่ยอมรับ
ถ้าเธอไม่ได้ทำ เธอก็ไปหาหลักฐานมาสิ แต่ถ้าเธอไม่มี ก็สามารถโดนไล่ออกได้นะ ฉันเป็นผู้จัดการเธอนะ ไม่ต้องถึงมือท่านประธานหรอก
แล้วถ้าฉันมีหลักฐานล่ะ?